สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ปวีณา ปทุมานนท์ค่ะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็ถือว่าเป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนค่ะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะเพื่อสนับสนุนบุคคลต้นแบบองค์กรตัวอย่าง ในการส่งเสริมและทำงานเพื่อสังคมนะคะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมทั้งอุปสรรคในการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะ และเช่นเคยนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็มีองค์กรต้นแบบนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการสนับสนุนกลุ่มเยาวชนนะคะให้มีความรู้ความสามารถแล้วก็ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องนะคะเรียกได้ว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยแขกที่จะมาร่วมสัมภาษณ์ในรายการในวันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นประธานชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคม เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีจิตสาธารณะนะคะเขาจะร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพและสุขภาวะของเด็ก โดยมุ่งหวังให้มีการพัฒนาตนเองในพื้นที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ซึ่งการทำงานที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับนะคะว่าทำให้เขานั้นได้รับรางวัล Moral Award ด้านจิตอาสาด้วยวันนี้น้องยูกินั่งอยู่ข้างๆอ้อมแล้วค่ะ ขอต้อนรับน้องฉัตรปวีณ์ รชตดำรงกุลนะคะประธานชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องยูกินะคะให้เกียรติมาร่วมในรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ ก่อนอื่นเลยตอนนี้ยังเรียนอยู่
ใช่ค่ะ
ยังเรียนอยู่ในระดับชั้นไหนคะ
ตอนนี้หนูกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ โรงเรียนสาธิตนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อืม ค่ะ เราเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นของการก่อตั้งชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคมมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ จากที่หนูนะคะ ฉัตรปวีณ์ รัชตดำรงกุล แล้วก็ชามี่เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชมพูนุชจินตาอารีนะคะ ที่มีความสามารถแล้วก็ชื่นชอบในด้านเดียวกันค่ะ ก็คือส่วนหนูจะเป็นด้านการร้องเพลง
อือฮึ
ชามี่ก็จะเป็นด้านพิธีกรนะคะ
ค่ะ
แล้ว แล้วทีนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาเชิญชวนให้หนูได้ไปร้องแล้วก็ทำกิจกรรมที่ศูนย์การค้า
อืม
ทีนี้หนูก็มีเพื่อนค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยชวนเชิญชวนเพื่อนที่หนูรู้จักนะคะ มาร่วมด้วย ค่ะ ก็ทีนี้ก็อ่าหนูก็เลยเห็นว่าเราก็สามารถมาเป็นชมรมได้นะ
อือฮึ
นะคะ เพราะว่าทุกคนมีความสามารถหลากหลาย เช่นรำ เช่นเต้น ร้องเพลง บางคนก็เป็นเชฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็มารวมตัวกันแล้วก็มาเริ่มทำนะคะ กิจกรรมแรกของเราก็คือเป็นการแชร์ เป็นเกี่ยวกับ charity เลยค่ะ เกี่ยวกับ อ่า Wonder Kids Charity ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการกุศลต่างๆ ร้องเพลงเพื่อการกุศล แล้วก็คนที่มารับชมเนี่ยเขาก็อ่าได้มาร่วมบริจาคกับเรานะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอ่าคนญี่ปุ่นเขาก็สนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามา แล้วเราก็ได้มาร่วมอ่าทำการแลกเปลี่ยนไทยญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมาแสดงอ่าเป็นกิจกรรมเป็นการร้องเพลงของพื้นบ้านของเรา แล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกับคนญี่ปุ่นด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือจะกลายเป็นอ่าเรื่องเกี่ยวกับ mental health เรื่องเรื่องจิต
ค่ะ
เพราะว่าอ่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงหลังโควิด
อือฮึ
เข้ามาค่ะ แล้วก็มาล่าสุดก็ทำเรื่องสุขภาพใจเอ่อสุขภาพกายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโรคไม่ติดต่อนะคะ เอ็น ซี ดี เอส ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีสมาชิกในชมรมของเรากี่คนคะตอนนี้
ก็ชมรมอ่าสมาชิกในชมรมเรานะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ สองร้อย คนค่ะ
อืม เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าต่าง แต่ละที่ต่างที่มา
ก็ต่างที่มาเลยค่ะ โรงเรียนหนูก็มีอ่าเพื่อนที่เขาสนใจนะคะ
อืม
ที่เขาจะอ่าอยากทำจิตอาสาด้วย แล้วก็เขาก็สามารถใช้อันเนี้ยเป็นเหมือนผลงานของเขาที่เขาจะเก็บชั่วโมงจิตอาสาของโรงเรียนได้ด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนที่อ่าเขาสนใจมาสมัครนะคะจากอ่า
อืม ค่ะ
เฟซบุ๊ก แบบนี้ค่ะ คนที่หนูไม่เคยรู้จักมาก่อน หนูก็ได้รู้จัก
อือฮึ
ผ่านอ่าชมรมของหนูเองด้วยค่ะ
ค่ะ เราก่อตั้งชมรมมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง ค่ะ มา
อืม
น่าจะ ห้า ปี
ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
จนถึงวันนี้จากตอนที่ก่อตั้งใหม่ๆมีแค่สองคนกับเพื่อนสนิทใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้มา
ใช่ใช่ค่ะ
สองร้อย กว่าคน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ชมรมของเรามันขยาย ขยายมาจนถึงตอนนี้สมาชิกเพิ่มมากขึ้นมากเลย
อ่าหนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่มีเอ่อคนที่เขาอยากจะมาแบบเห็นชมรมเรา
อือฮึ
แล้วเขาก็อ่าอยากเข้ามาร่วมกับเรา
ค่ะ
เพื่อเขาจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อเขาได้แสดงความสามารถของตัวเองออกมาด้วย ก็คือเป็นการที่อ่าเหมือนทำให้ทุกคนเนี่ยทำให้เด็กและเยาวชนได้อ่าเอาศักยภาพตัวเองออกมาจากสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างเขาก็ได้ฟังเสวนาให้ความรู้ด้วยผู้เอ่อผู้คนทั่วไปนะคะที่เขาได้เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเขาก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสุขภาพกายที่หนูได้พูดไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็สุขภาพใจด้วยค่ะ
ค่ะ ทีนี้เวลาเราจะไปทำกิจกรรมกันต่างๆ เรามีขั้นตอนในการไปทำกิจกรรมยังไง คือเหมือนกับว่ามีคนเชิญเราไปอีกทีหนึ่งเหรอ แล้วเราก็ไปทำกิจกรรมอย่างนั้น หรือว่าเรามีการผสาน ขอติดต่อกับหน่วยงานเข้าไปทำหรือยังไงคะช่วยเล่ากระบวนการทำงานให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ค่ะ เราก็ขอความอนุเคราะห์นะคะก็จากวิทยากรต่างๆ
อือฮึ
เช่น อ่า กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
อื ม
สมาริตัน แบบนี้ค่ะ ก็ขอความอนุเคราะห์ให้เขามาเป็นวิทยากรให้เรานะคะ แล้วเขาก็ อ่า มา มาพูดให้ความรู้
ค่ะ
ค่ะ
อืมอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนไปเล่นดนตรี
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะแสดงว่าในชมรมสมาชิกทุกคนส่วนใหญ่มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะบางคนเขาสมัครเข้ามาเพราะว่าเขาชื่นชอบ
อือฮึ
อย่างเช่นเขาชื่นชอบด้านการช่วยการลงทะเบียน แบบนี้เราก็ให้เขาเป็น
ค่ะ
อ่า ฝ่ายลงทะเบียน
อือฮึ
แล้วก็บางคนเขาชอบเป็นพิธีกร ก็ให้เขาเป็นพิธีกร แบบนี้ค่ะ
อือฮึแล้วเรามีการนัดเจอกันคือในเมื่อต่างคนไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วเรานัดเจอนัดคุยกันเวลาจะลงทำงานเอ่อออกอิเวนต์หรือว่าไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อการกุศลแต่ละครั้งเราต้องมีประชุมนัดคุยกันยังไงอะไรยังไงคะ
ก็ปกติก็จะมีการนัดชุม ประ ประชุมอย่างแรกเลยนะคะ ก็ประชุมเหมือนแบบทีมหลัก
ค่ะ
ก็เป็นประชุมธีมงานก่อนค่ะ ว่าปีนี้อยากได้ธีมงานแบบไหน คือคอนเซปต์ของเราก็คือจะให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้แสดงความสามารถของตัวเองออกมา ก็จะมีการร้องเล่นเต้นตลอดเลยนะคะแล้วก็มี
ค่ะ อือฮึ
เอ่อ แฝงการเสวนาเข้ามาด้วยนะคะ แต่ละธีมก็จะไม่เหมือนกันปีค่ะ
ค่ะ ความประทับใจที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราทำงานในในชมรมนี้แล้วเราก็นั่งในตำแหน่งประธานด้วยเรามีความประทับใจหรือว่าเราคิดว่าการทำงานที่ผ่านมามีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ ก็มีอุปสรรคมากมายเลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่แรกก็เริ่มจาก
เหรอคะ
สอง คน
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นก็คือมีคนเข้ามาจอยกับพวกเราเยอะมากๆ ก็คือแบบดีใจมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นการพัฒนาของเด็กต่างๆด้วยคือชมรมเรามี
อืม
moral credit ด้วยค่ะ ก็คือ
ค่ะ
การที่ อ่า เด็กเขาเข้ามาร่วมกับเรา แล้วก็เหมือนให้เกียรติบัตรเขา ซึ่งเขาสามารถนำไปต่อยอดไปเข้าโรงเรียน
อืม
แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ แล้วเขาก็สามารถเอาสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ทำดีต่อไป ทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
อืมแสดงว่าคนที่มาร่วมทำกิจกรรมในชมรมของเราเราก็ออกใบประกาศนียบัตรให้เขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาก็จะได้เอาไปแลกเป็นชั่วโมงกิจกรรมสำหรับในมหาลัยเขาหรือในโรงเรียนเขาต่อไปเราตั้งเป้าว่าปีนี้การทำงานของชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคมเราจะมุ่งมั่นหรือว่าเราจะโฟกัสในเรื่องใดเป็นพิเศษสำหรับในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ค่ะ ก็ในเร็วๆนี้นะคะ เราก็จะจัด อ่า เป็นชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคมมาในธีมของ เอ็น ซี ดี เอส เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ
ค่ะ
อ่า รณรงค์เรื่อง อ่า โรคไม่ติดต่อ นะคะก็แล้วแล้วในปีนี้นะคะหนูก็อยากจะส่งเสริมด้านเรื่องอให้ลูกหลานใน generation นี้นะคะดูแลผู้สูงอายุ
อือฮึ
เพราะว่าในสังคมปัจจุบันนะคะก็คือจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วก็อยากจะให้เด็กเนี่ยมาช่วยดูแลผู้สูงอายุด้วยค่ะอันนี้ก็สามารถติดต่อได้แบบติดตามนะคะได้ทาง
ค่ะ
Facebook ชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคมได้เลยค่ะแล้วก็มีอะไรก็สามารถทักมาทาง inbox ได้เลยก็จะมีฝ่ายแอดมินคอยอตอบให้ค่ะ
ค่ะ เราอย่างเพจ Facebook ที่ว่านี้คือเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ว่าในเดือนนี้เราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมหรือว่าชุมชนที่เราลงพื้นที่ไปส่วนใหญ่ พื้นที่ที่เราไปทำกิจกรรมกันส่วนใหญ่เป็นชุมชนหรือเป็นตามห้างสรรพสินค้าหรือยังไงคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างที่บอกนะคะก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าต่างๆที่เขาให้พื้นที่เราในการที่เราจะได้มาแสดงตางๆนะคะแล้วก็ด้วยความที่หนูเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนเขตพระนคร
อือฮึ อืม อื่ม ค่ะ
นั้นหนูก็จะสามารถขอพื้นที่ได้ตรงเขตพระนครอย่างเช่นงานล่าสุดเลยค่ะที่เป็นเทศกาลดนตรีในสวน
อ๋อ อืม
ซึ่งก็หนูก็ได้ใช้พื้นที่ในเขตพระนครขอพื้นที่ในเขตพระนครมาพาเด็กในชมรมหนูนะคะมาแสดงซึ่งตรงเขตพระนครสวนสันติชัยปราการนะคะก็จะเป็นที่ที่มี นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะแล้วพอเด็กในชมรมหนูมาแสดงเขาก็
อืม
ชื่นชอบกันมากเพราะว่ามีเด็กทุกวัยเลยแล้วน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะก็ร้องร้องเพลงได้ทุกภาษาเลย
อืมตอนนี้สมาชิกในชมรมเราเป็นวัยเดียวกันหมดเลยไหมคะวัยใกล้เคียงกันไหมไหมหรือว่ามีเด็กๆเด็กกว่านั้นด้วยหรือว่ายังไงคะ
มีเด็กเล็กด้วยค่ะมีสามขวบห้าขวบก็มีค่ะเขาก็มาร้องเพลงน่ารักๆแบบร้องเพลงกุ๊กไก่แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ที่เป็นสมาชิกในชมรมเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืมคือตอนแรกก็เข้าใจว่าอ๋อน่าจะเป็นวัยเดียวกันแต่ไม่ใช่ก็คือมีเด็กๆด้วยที่เป็นสมาชิกด้วยอ๋อก็คือถือว่าครอบคลุมในในช่วงวัยนี้เลยตั้งแต่เด็กจนถึงวัยเข้าสู่วัยรุ่นนะคะเป็นกิจกรรมที่ออกแบบมาและทีนี้เวลาเราจะทำกิจกรรมในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องเรามีการออกแบบกิจกรรมของเราในแต่ละครั้งให้เหมาะสมกับงานยังไงบ้าง
ค่ะในแต่ละรอบหนูก็ อยากจะให้เป็นเป็นธีมที่หลากหลาย
อือฮึ
มากกว่าค่ะก็คือให้อ่าครอบคลุมในทุกๆด้านนะคะที่หนูตอนแรกหนูจัดเรื่องอ่าเรื่องสุขภาพจิต
ค่ะ
รณรงค์เรื่องโรคซึมเศร้านะคะก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นเป็นก่อนหน้านั้นเป็นช่วงโควิดซึ่งอ่าวัยรุ่นทุกคนเนี่ยคือใช้โทรศัพท์เสียส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยีกันเยอะมากๆทำให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตมากๆหนูก็เลยทำเรื่องสุขภาพจิตแล้วหลังจากนั้นหนูก็เห็นว่าสุขภาพจิตก็มีส่งผลกระทบมาสุขภาพกายด้วยอันนี้ก็เป็นสุขภาพกายค่ะ
อือฮึ อืม อืม ค่ะ จากการทำงานที่ผ่านมาในฐานะที่เราเป็นประธานชมรมด้วยเรามองว่าประสบการณ์ที่เราได้รับจากการทำกิจกรรมทำชมรมเนี้ย ได้อะไรกลับมาบ้างคะ และสมาชิกชมรมของเราเนี่ยได้ประโยชน์อะไรจากเราบ้าง
ค่ะก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะ
อืม เอา เอาในส่วนของตัวของน้องยูกิก่อน
อา ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าในส่วนของหนูหนูได้เติบโตเยอะมากๆเลยค่ะหนูได้เรียนรู้การทำงานจากอ่าการการทำสิบสองโครงการแล้วนะคะมันก็ได้เติบโตได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นไปเรื่อยๆพออะไรที่มีสิ่งที่เราทำผิดพลาดเราก็ได้ปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้แก้ไขในในอ่าครั้งต่อๆไปค่ะ
อืม ค่ะ และในส่วนของสมาชิกที่เข้าร่วมในชมรมของเรา พวกเขาได้ประโยชน์อย่างไรจากชมรมของเราบ้าง รวมทั้งชุมชนที่เราไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้ประโยชน์อะไรจากเราบ้าง
อ่าสำหรับสมาชิกในชมรมของหนูนะคะก็
ค่ะ
อ่าเขาก็จะได้นำสิ่งนี้ไปต่อยอดในอนาคตเขาทำให้เขาอะมีกำลังใจในการที่จะก้าวหน้าต่อไปแล้วก็ทำความดีค่ะด้วยความที่มีเสวนาตลอดแล้วก็อ่าได้อ่านำสิ่งที่เขาได้รับแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เขาได้กล้าแสดงออกไปเรื่อยๆสำหรับประชาชนทุกคนนะคะเขาก็ได้เรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆเพราะว่า
อืม
อ่าก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่รู้จักว่า เอ็น ซี ดี เอส คืออะไรแต่ว่ากลายเป็นตอนนี้คือเขาก็ได้เรียนรู้แล้วว่าคืออะไรค่ะ
อือฮึ ค่ะ ทีเนี้ยจากความประทับใจที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดพี่อ้อมถามว่ามีโครงการอะไรเป็นพิเศษที่สร้างความประทับใจให้เรามากๆเลย อาจจะเป็นโครงการที่โอ้โหทำยากมากเลย ประสานงานยาก หรือโครงการไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหคนเข้าร่วมโครงการได้ประโยชน์มากๆเลย มีโครงการไหนที่มันทัชใจเรามากๆไหมคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ค่ะก็เป็นโครงการลดการบริโภคเกลือและโซเดียม
อือฮึ
อันนี้อันนี้เป็นอ่าสิ่งที่หนูคิดว่าหนูได้เรียนรู้มากที่สุดเพราะหนูได้เรียนรู้ด้วยค่ะก็คือเป็นเกี่ยวกับการกิน
ค่ะ อืม
คือโรค เอ็น ซี ดี เอส อ่าโรคเลือกตาโรคไตค่ะ
ค่ะ
มันก็ส่งผลมาจากการกินไลฟ์สไตล์ของเราพฤติกรรมการกินของเรา
พฤติกรรมการกินอือฮึ อืม
ซึ่งอ่าตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าอย่างเช่นสุกี้อะค่ะไม่คิดว่ามันจะมีเกลือเยอะกว่ามาม่า
อืม อืม
ใช่
อืมเกลือไปเยอะในอะไรนะคะ
ค่ะ
สุกี้ น้ำจิ้มใช่ไหม
ก็น้ำจิ้มแล้วก็หมูแบบเนี้ยค่ะเพราะเป็นหมูหมัก
อืมอืม อืม
ใช่
คือการทำโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ มันก็ทำให้เรามีความรู้ในเรื่องนั้นๆเพิ่มไปด้วย
ใช่ค่ะ
อืม มันก็เป็นการสั่งสมประสบการณ์ สั่งสมความรู้ไปอีกนะคะ อ่ะ คำถามสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนี้อยากจะให้น้องยูกิฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่เขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะแสดงออก ยังไม่กล้าทำกิจกรรมต่อหน้าสาธารณะ หรือทำกิจกรรมเพื่อสังคมในฐานะที่เราทำงานอยู่ด้านนี้ อยากจะฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้าง
ค่ะก็อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนนะคะแล้วก็เยาวชนทุกคนเนี่ยได้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นก็คือตัวเองอยากให้ตัวเองมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะแล้วก็ถ้าอยากจะอยากมีพื้นที่ที่อยากจะมาแสดงก็สามารถติดต่อมาที่ทางเพจ
อืม
เฟซบุ๊ก ของพวกเราได้นะคะก็ชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคมค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ชมรมเราเป็น
อืม
non-profit organization ไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ
อืมดีมากเลยนะคะ คือบางคนมีของแต่ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะ
ใช่
แบบไปไปทำอะไรบางอย่างเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรนะคะที่วันนี้ประธานนะประธานชมรมมาเข้าร่วมในรายการของเราแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับน้องฉัตรปวีณ์ รชตดำรงกุลหรือว่าน้องยูกินะคะประธานชมรมเด็กสร้างสรรค์สังคม ต้องขอขอบพระคุณน้องยูกิมากๆเลย วันนี้มาแชร์เรื่องราวให้ฟังนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งชมรมที่ดีมากๆ วันนี้พอได้ฟังคร่าวๆสำหรับการทำงานความจริงถ้ามีเวลาพูดคุยมากกว่านี้คงจะลงรายละเอียดได้มากขึ้น แต่ว่าวันนี้เวลาเรามีจำกัดนะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ และเยาวชน หลายวัยสามารถที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับชมรมนี้ได้ อย่างที่น้องประชาสัมพันธ์ไปสักครู่นี้นะคะ กิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบเลยนะคะเอาล่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายการเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะคะ ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ติดตามกันไปพักกันครู่หนึ่งค่ะ
เปิดโลกการลงทุน รู้ทันข่าวสารการเงิน การลงทุน ทิศทางเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก สร้างโอกาสใหม่ของผลตอบแทน โดยนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัด และคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน พร้อมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ในรายการท่องโลกลงทุน พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทางโทรทัศน์รัฐสภา ช่อง สิบ และแอปพลิเคชัน ที พี Channel
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ
ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับชุดคณะกรรมาธิการ
ในรายการบทบาทกรรมาธิการ
ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการนะคะ Moral Share ในช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวของบริษัทเฉาก๊วยชากังราวที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เขามีการใช้คุณธรรมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพนักงานอย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย เขาออกแบบกิจกรรมเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเราได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยสักถ้วยชื่นใจสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยแวะมาก่อนนะครับวันนี้เรามีต้นเฉาก๊วยให้ดูกันด้วยนะครับ ผมเนี่ยเคยยากจนมาก่อน พ่อแม่ก็ยากจนต่อสู้มาพอสมควรนะครับปากยังไม่ทันสิ้นกินน้ำนมก็มาอยู่วัดตั้งแต่เจ็ดขวบใช้ชีวิตอย่างนี้มาจนตลอดทำงานเป็นลูกจ้างหลายๆที่จนวันหนึ่งเราก้าวขึ้นมาสู่เป็นผู้บริหาร เราจะมองเลยว่า ชีวิตของทุกคนนั้นต้องการอยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนหลับอยากเห็นครอบครัวมีอนาคตด้วยกันทุกคนทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ ลูกน้องเราเนี่ย มีความสุขตามอัตภาพอันสมควรที่เราจะสามารถช่วยได้ก็เลยมีการส่งเสริมหลายๆอย่างครับ พนักงานมีอยู่ประมาณแปดสิบกว่าคนกินเหล้าเมายาเสพยาตีรันฟันแทงกันโอ้โหรถลาน้ำมงน้ำมันเฉาก๊วยขโมยกันยับหมดสตุ้งสตางค์เนี่ยให้ไปเก็บไม่ส่งคืนเสียหายปีหนึ่งเป็นล้านล้านนะเราก็หาวิธีการป้องกัน ก็เลยตั้งเป็นโรงงานสีขาวให้ทุกคนอยู่ในศีลห้ามีการอบรมวันพระ อันนี้เป็นที่มาของเรื่องคุณธรรมศีลธรรมที่จะนำเข้ามาใช้ในโรงงานแต่พนักงานก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ตอนหลังเราก็หาวิธีการใครที่ทำงานบรรจุแล้วคนที่เป็นคนขยันเราก็จะมีเงินเพิ่มให้อีกเดือนละ สองพัน นอกจากเงินเดือนขึ้นแล้วก็จะเพิ่มอีก สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วแต่ความสามารถแต่อันหนึ่งที่เรามีเป็นหลักประกันของชีวิตพนักงานเราก็คือเงินกองทุนเลี้ยงชีพเช่นใครทำงานห้าปี ก็จะได้เงินอีก ห้าหมื่น ใครทำสิบปีก็จะได้เงินอีกแสนหนึ่งแต่สิบปีสิบห้าปี ไอ้ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่ที่สำคัญมาก บางคนได้เป็นบ้านเป็นหลังๆหลังละเป็นล้านๆบางคนก็ให้เงินเป็นล้านๆ บางคนให้เงินด้วยให้บ้านด้วยบางคนเราก็แจกซื้อที่ดินให้คนละไร่คนในที่มีความขยันขันแข็งเราก็จะมีรางวัลเหล่านี้ให้ หนึ่ง คนคนนั้นต้องเป็นคนที่มีความขยัน สองความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับอันนี้เราจะมองตรงนี้
ผมทำมาตั้งแต่ออกป หก อะครับประมาณอายุสิบสองปีครับทำงานที่นี่มายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับเมื่อก่อนผมก็เคยเกเรเคยเที่ยวกลางคืนเคยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาลุงเขาสอนก็ ก็เลยปรับตัวเปลี่ยนตัวเองใหม่ผมเรียกเจ้านายว่าลุงครับลุงเสริมรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ได้มาเป็นเถ้าแก่ลูกน้องครับสอน เรื่องทำความดีการใช้ชีวิตเรื่องศีลห้าพวกธรรมะพวกอะไรทุกอย่างสอนหมดนะครับดีขึ้นทุกอย่างครับทั้งเก็บตังค์ได้เยอะขึ้นทั้งสุขภาพตัวเองดีขึ้นก็มีโบนัสทุกปีครับแล้วก็มีได้บ้านมีได้ที่ดิน ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เหมือนกันเขาบอกทำงานมานานทำงานดีทำงานอยู่กับโรงงานมานานอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจก็ยิ่งใหญ่มากผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ถ้าลุงเขาไม่ให้บ้านผมผมก็ ยังคงอีกนานกว่าจะมีบ้านของตัวเองครับรู้สึกดีใจที่ การทำดีแล้วได้อะไรดีๆกลับมาครับ
ถ้าพูดถึงความสุขอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพึงพอใจนะ ที่เห็นพนักงานทุกคน มีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไป จากคนที่เคยกินเหล้าเมายาจากคนที่เคยเสเพอะไรดีขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัดเราดูแลเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกันใครมีความทุกข์จะมาปรึกษาหารืออะไรเนี่ยเราก็จะให้ข้อคิดอะไรไป
คุณลุงคุณป้าเขาจะแบบอาจะไม่วางชั้นหรือว่าเป็นมาตรฐานว่าเราต้องเขาเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเขาจะให้เกียรติกับพนักงานหมดเลยเขาจะเรียกเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ดูแลประมาณนี้ค่ะเราทำด้วยใจเหมือนเราทำเป็นครอบครัวค่ะอยู่กันเป็นครอบครัวไปแล้วมีอะไรก็จะแบบถึงกันมีอะไรก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมีจิตสำนึกเพราะคุณลุงเขาปลูกฝังดีวันพระหรือว่าทุกวันได้มีโอกาสพูดคุยเขาจะบอกพนักงาน บอกลูกน้องเขาด้วยความหวังดีตลอดมีความสุขในการทำงานมีแรงบันดาลใจก็จะทุ่มเททำงานเต็มเต็มที่เต็มกำลังกันทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นการทำเพื่อที่จะได้ของแต่เป็นการทำด้วยใจค่ะ พอเขาให้มามากพอแล้วเขาให้มาตลอด
ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองที่รับผิดชอบให้ดีที่สุดครับลุงเขาก็สอนผมตลอดให้เป็นคนดีห้ามเกเรนะเลิกได้แล้วอะไรเงี้ยครับจะเป็นคนดีอย่างที่ลุงสอนไว้ครับ
อันนี้สำคัญมาก การตอบแทนผู้มีพระคุณเนี่ยตั้งแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์แล้วคนที่เคยดีกับเราเนี่ยคนที่เคยให้ความเมตตาเราเนี่ย เราอย่าไปลืมคนที่เคยเอื้อเฟื้อช่วยเกื้อหนุน จงแทนคุณจนกว่าจะอาสัน แม้นไม่มีอะไรจะให้ปัน ก็จงหมั่นสรรเสริญเจริญพรความกตัญญูนั้นเป็นรากแก้วของมนุษย์ ถ้าคนไหนที่ขาดความกตัญญู ไม่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่หรือบุคคลที่เคย มีพระคุณกับเราเนี่ย มันเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ววันหนึ่งเขาก็จะล้มแต่ถ้าเขามีรากแก้วคือความกตัญญู จะสร้างความเข้มแข็งสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองและก็ครอบครัวอันนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญ ในแง่ธุรกิจเนี่ยเราเราคิดว่าเราเราอยู่ได้ลูกน้องก็ต้องอยู่ได้
เป็นเรื่องราวของบริษัทเฉาก๊วยชากังราวนะคะ เสียงที่คุ้นเคยตามตลาดนัดที่เราได้ยินกันเมื่อสักครู่คงได้เห็นโฉมหน้าค่าตาของผู้บริหารแล้วก็เจ้าของเสียงกันไปเรียบร้อยแล้ว เป็นองค์กรที่ถือได้ว่านำเอาคุณธรรมและจริยธรรมนะคะมาใช้ในการปรับพฤติกรรมของพนักงาน แล้วก็ได้ผลดีมากๆด้วยนะคะ ขณะเดียวกันก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้เครดิตให้ความตอบแทนนะคะบุคคลที่ทำความดีพนักงานของบริษัทนะคะเมื่อหลังจากนั้นแล้วก็จะก่อให้เกิดสังคมที่ดีเป็นโรงงานสีขาวนั่นเองนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะคะผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะสามารถดาวน์โหลดใช้งานกันได้แล้วบรรจุไปด้วยเนื้อหาคุณธรรมและจริยธรรมเอามาใช้ในองค์กรของเราได้ยังไงบางคนอาจจะคิดแนวทางไม่ออกนะคะมีตัวอย่างมากมายให้เข้าไปใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กคุณธรรมนะคะบทความนะคะหนังสือรวมทั้งวิดีโอคุณธรรมค่ะรวบรวมคลิปแล้วก็สื่อด้านคุณธรรมต่างๆนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทขององค์กรของท่านนะคะแล้วก็จะเป็นองค์กรที่ให้ประโยชน์นะคะทั้งต่อตัวเองทั้งในด้านธุรกิจแล้วก็ให้ประโยชน์ต่อพนักงานแล้วก็บุคลากรภายในด้วยนะคะนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งเทปที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะดิฉันและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด ที พี Channel